สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูแอนนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูแอนก็จะมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับสระในภาษาไทยนะคะ ซึ่งจะเป็นการทบทวนนะคะสระเปลี่ยนรูปนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะขอเสนอเป็นสระอะและสระเอะนั่นเองค่ะ นักเรียนลองอ่านคำนี้ซิคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่ากัดนะคะ เวลาเราอ่านนะคะสะกด เราจะอ่านว่าไงคะ กอะดอกัดนะคะ ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ เป็ดใช่ไหมคะ เราอ่านสะกดคำว่าไงคะ ปอเอะดอเป็ดนักเรียนสังเกตอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะว่ารูปสระนะคะมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ มาดูกันเลยนะคะในส่วนของสระอะนะคะสระอะเปลี่ยนรูปนะคะเป็นไม้หันอากาศนะคะสระอะนะคะเราจะเรียกว่าสระอะนะคะใช้เขียนอยู่ด้านหลังของพยัญชนะเมื่อคำนั้นเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นจะ นะ คะ ปะ ละ เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าสระอะนะคะมีตัวสะกดขึ้นมานะคะสระอะที่อยู่ด้านหลังของพยัญชนะเนี่ยก็จะทำไมคะเปลี่ยนรูปนะคะเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะเช่นคำว่ากัน รัก จับ ปัญญาเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองแยกส่วนประกอบของคำกันนะคะว่า คำที่แวนกำหนดให้เนี่ยนักเรียนจะแยกถูกหรือไม่นะคะคำแรกคำว่าบังนะคะคำว่าบังเนี่ยมีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ บอใบไม้นะคะคำว่าบังเนี่ยผสมด้วยสระ อะใช่ไหมคะเวลาเราอ่านออกเสียงเราก็อ่านออกเสียงว่าอะนะคะตัวสะกดคืององูนะคะแต่เมื่อเวลาเราเขียนนะคะเราจะเขียนแบบสระอะที่อยู่ด้านหลังของพยัญชนะไหมคะ เราจะไม่เขียนแบบนั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสระอะมีตัวสะกดนะคะสระอะด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศด้านบนนะคะก็จะเป็นดังรูปนะคะบออะงอบังนะคะเปลี่ยนรูปไปแล้วนะ ต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่าปัก คำว่าปักมีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ปอปาผสมกับสระอะนะคะ แล้วก็ตัวสะกดคือกอไก่นะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปได้เป็นปออะกอปักนะคะ ซึ่งสระอะก็จะอยู่ในรูปของไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าตัดนะคะ มีพยัญชนะต้นคือตัวต่อเต่านะคะ ผสมกับสระอะนะคะ ตัวสะกดคือดอเด็กนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปได้เป็นตออะดอตัดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าจับนะคะ พยัญชนะต้นจะเป็นตัวจอจาน ผสมกับสระอะนะคะ ตัวสะกดก็คือบอใบไม้นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นจออะบอจับแบบนี้นะคะ อ้าวต่อไปนะคะคำว่าดังนะคะคำว่าดังมีพยัญชนะต้นคือตัวดอเด็กนะคะ ผสมกับสระอะตัวสะกดคืององูนะคะ เปลี่ยนรูปได้เป็นดออะงอดัง มีใครไม่ทันไหมคะ ต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่ากออะกอกักนั่นเองนะคะ กักตัวนะคะ กักบริเวณเนาะคำว่ากักมีพยัญชนะต้นเป็นกอไก่นะคะ ผสมด้วยสระอะนะคะ ตัวสะกดเป็นกอไก่นะคะ จะเปลี่ยนรูปได้เป็นกออะกอกักนั่นเองค่ะ อีกสัก2คำแล้วกันนะคะคำว่าอัดนะคะ มีพยัญชนะต้นเป็นออ่าง ผสมกับสระ อะนะคะ ตัวสะกดดอเด็กนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปเป็นออะดออัดนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายนะคะคำว่าดับนะคะ มีพยัญชนะต้นเป็นดอเด็กนะคะ ผสมกับสระอะนะคะ ตัวสะกดเป็นบอใบไม้นะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปเป็นดออะบอดับแบบนี้เลยนะคะ เรามาถึงสระตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือสระเอะนะคะ สระเอะนะคะจะเปลี่ยนรูปเป็นเอไม้ไต่คูนั่นเองนะคะ สระเอะนะคะใช้เขียนคร่อมพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปร่างสระเอะก็จะประกอบไปด้วยสระเอกับสระอะใช่ไหมคะ ตรงกลางเนี่ยเอาไว้เขียนพยัญชนะนั่นเอง เช่น เกะ เปะ เละ เฟะ เป็นต้นนะคะ เราไปดูนะคะการเปลี่ยนรูปของสระเอะนะคะ จะเปลี่ยนรูปก็ต่อเมื่อนะคะคำที่ผสมสระเอะนั้นน่ะมันมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ เมื่อมีตัวสะกดปุ๊บก็จะต้องเปลี่ยนรูปนะคะ จากสระอะด้านหลังนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูด้านบนนั่นเอง เช่นคำว่าเป็น เค็ม เห็บเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแยกส่วนประกอบของคำกันนะคะ ในคำของสระเอะเปลี่ยนรูปนะคะ เช่นคำแรกเลยคำว่าเก่งนะคะ พยัญชนะต้นคือกอไก่นะคะ ผสมกับสระเอะตัวสะกดคืององูนะคะ แต่เราจะไม่เขียนสระเอะแบบนี้นะคะนักเรียน เพราะว่าอะไร เพราะว่าสระเอะแบบนี้จะเขียนก็ต่อเมื่อคำนั้นเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่คำนี้มันมีตัวสะกดนะคะ เราจึงต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของสระเอะให้เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นกอเอะงอเก่งนะคะ ต่อไปคำว่าเป็นนะคะ พยัญชนะต้นคือปอปาผสมกับสระเอะมีตัวสะกดคือนอหนูนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปได้เป็นปอเอะนอเป็นแบบนี้นะคะ สระอะข้างหลังก็หายไปเปลี่ยนเป็นไม้เตคูนั่นเองนะคะ สระเอข้างหน้าก็อยู่เช่นเดิมนะคะคำต่อไปคำว่าเค็มนะคะคำว่าเค็มเนี่ยมีพยัญชนะต้นคือคอควายผสมกับสระเอะนะคะ มีตัวสะกดคือมอม้านะคะ จะเปลี่ยนรูปได้เป็นคอเอะมอเค็มนะคะ เล็บนะคะคำว่าเล็บนะคะ ก็มีพยัญชนะต้นคือลอลิง สระเอะตัวสะกดคือบอใบไม้นะคะ เมื่อมีตัวสะกดก็จะต้องมีการเปลี่ยนรูปสระใช่ไหมคะก็จะได้เป็นลอเอะบอเล็บแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่าเห็ดนะคะคำว่าเห็ดมีพยัญชนะต้นคือหอหีบนะคะ สระเอะตัวสะกดคือดอเด็กนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปได้เป็นหอเอะดอเห็ดนั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่าเห็บนะคะ รู้จักเห็บหรือเปล่า เห็บมันอยู่ที่ไหนเอ่ย มันอยู่ที่ไหนคะ มันอยู่บนตัวของสุนัขใช่ไหมคะ คำว่าเห็บเนี่ยมันมีพยัญชนะต้นคือหอหีบนะคะ สระเอะนะคะ โดยมีตัวสะกดคือบอใบไม้นะคะ หอเอะบอเห็บนะคะ เปลี่ยนรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะก็เมื่อเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปนะคะ ทั้งสระอะและสระเอะนะคะ ก็จะมีใบงานนะคะ เป็นใบงานที่จะสามารถเนี่ยรู้ได้เลยนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจไหมนะคะ ที่ได้ศึกษาในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับใบงานนะคะจะเป็นใบงานที่5นะคะ ในเรื่องของสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็ใบงานที่6นะคะ จะเป็นในเรื่องของสระเอะที่เปลี่ยนรูปเป็นเอไม้ไต่คูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สรุปได้ว่านะคะ สระที่มันเปลี่ยนรูปไปนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรคะ เพราะว่ามันมีตัวสะกดเข้ามาใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปสระก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อมีตัวสะกดแล้วนะคะ รูปสระก็จะเปลี่ยนไปเป็นสระ เช่นสระอะก็จะเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ สระเอะก็จะเป็นเอไม้ไต่คูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากนักเรียนนะคะ ไปทบทวนนะคะ เกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปนะคะ ทั้งสระอะและสระเอะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ